อะไรนะครับ
หนูเนี่ยเป็นหัวแก๊งค่ะ
เท่าที่ผมรู้มาไม่ใช่นะ
เดอะบอสยูอี โอ้ยพี่ไม่ตามข่าวแล้วคนเก่าเขาไม่อยู่แล้ว หนูโค่นเขาลงจากบัลลังก์แล้วค่ะ โอ้มีคนเคยถามไหมคะ ในคะในขณะ
นี่หนึ่งจาน อันนี้อีกหนึ่งจานเผื่อจะได้ไม่เจอกันอีก
อ้าวทำไมพูดแบบนี้
อะไรนะครับ
ทำไมพูดแบบนี้
ก็เผื่อคุณผู้หญิงไปทำงานหรือเปล่า
อ๋อก็เผื่อเราไม่เจอกันอีกก็เลยซื้อเผื่อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่า
เผื่อ
เราจะไม่เจอกันอีกเลยขออย่าเจอกันอีกแล้วไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับคิดไปเองหรือเปล่า
เอาโอ้คิดไปเอโอตายเข้าใจผิด
ใช่ครับ แล้วมันไปทางไหนวะเนี่ยลืมอีกแล้วโอเค
ก็แก่แล้วก็ลืมเป็นธรรมดาแหละค่ะ ยูอีเข้าใจได้ โอ้แล้วตอนเล่น story นี่อุ้มเอ๋อใครได้สักคนไหมคะเนี่ย
ผมไม่อุ้มเอ๋อครับให้เพื่อนอุ้มฮะ ตีให้ตายก็พอครับแค่นั้นนะครับ
แล้วเอาอะไรไปตีเขา
อาวุธไงครับคุณผู้หญิงไม่มีอาวุธเหรอ
ไม่มีค่ะ
แล้วอยู่แก๊งได้ไงอ่ะอยู่โอพีด้วยนี่
เออก็ พอดีเป็นหัวแก๊งโอพีค่ะก็เลยอยู่ได้
เท่าที่รู้มาไม่ใช่นะครับ
ใช่ค่ะ รู้ผิดหรือเปล่า
เท่าที่รู้มาหัว
อัปเกรดข่าวหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ
หนูเนี่ยเป็นหัวแก๊งค่ะ
เท่าที่ผมรู้มาไม่ใช่นะ
เดอะบอสยูอี โอ้ยพี่ไม่ตามข่าวแล้วคนเก่าเขาไม่อยู่แล้ว หนูโค่นเขาลงจากบัลลังก์แล้วค่ะ
อืม
แล้วหาผีใครเป็นหัวแก๊งเหรอคะ
ไม่รู้ครับผมหัวเป็นไม่ได้เป็นหัวแก๊งครับผมเป็นเด็กเดินครับลูกกระจอก เพิ่งเข้ามาครับ
เอาแล้วเขาเพิ่งเข้ามาแล้วทำไมทำตัวไปขู่ปู่ยูอีทำไม แล้วทำไมปู่ยูอีบอกว่าเป็นรุ่นใหญ่
อายุเยอะไงฮะ
โอเคแล้วก็เลยเป็นรุ่นใหญ่เหรอ
ใช่ครับ
มีใครถามไหมคะว่าทำไมแต่งตัวแปลกจัง
ไม่มีนะครับไม่เห็นมีใครถามเลย
โอ้แล้วคนอื่นเขายังไม่เจอหรือเปล่า
เพราะว่า คนอื่นเขาก็เห็นกันหมดแล้ว ไม่แปลกนะฮะ ไหนถ้าแต่งตัว แบบที่เขาแต่งตัวแบบนั้นก็คือแปลกครับคนก็จะบอกว่าแต่งตัวแปลก
โอ้แล้วทำไมไม่ใส่สูทหล่อๆล่ะคะ
ๆใส่สูทแบบร้อนฮะ ใครเขาใส่สูทเดินเตร่ๆกันผมไม่มันร้อนครับ
โอ้เขาใส่กันเต็มบ้านเต็มเมือง
เพราะว่าคนเขาใส่กันเยอะแล้วไงผมเลยยังไม่อยากใส่ มันร้อนครับใช่ฮะพวกคุณผู้หญิงทำไมไม่ใส่สูท
โอเค ก็นี่ไงอยู่อย่างน้อยอีก็ใส่เกราะไงคะ
อ๋อ แต่ก็ไม่เกาะมันก็ไม่ได้สูทหรือเปล่าฮะ
โอ้แล้วพี่จะทำไหมพี่ทุยทุย
อะไรนะครับ
พี่จะทำไม
ไม่ได้ทำไมเลยครับ
พี่นี่ต่อไปนี้อย่าให้ยูอีรู้นะว่าพี่ไปข่มขู่ปู่ยูอี เข้าใจไหมคะไม่งั้นพี่จะเจอยูอีอีก
ได้ครับไม่ขู่ครับ
ห้ามรังแกด้วย
อ๋อไม่รังแกครับ
ต้องพูดเพราะๆกับปู่ยูอีเข้าใจไหมคะ
ได้ครับ ถ้าสมมุติไม่รังแกคือเราจะไม่ได้เจอกันแล้วใช่ไหม
แล้ว ใช่ ถ้าปู่
เป็นเรื่องที่ดี
ฮะ อะไรดีล่ะคะ
อะไรนะครับ
อะไรดีหรอ
เอ่ออืม ไม่มีอะไรครับก็ไม่รังแกก็คือแบบไม่ข่มขู่ครับก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วนี่ครับไม่ใช้ความรุนแรงถูกไหม
โอพี โอพี่สมถุย
ครับ
มีของตอบแทนให้ด้วยค่ะ ที่มาส่งหนูนะ เอาปิดกระเป๋าทำไม
อะไรนะครับ
เปิดกระเป๋าหน่อยค่ะ นี่ ขอบคุณนะคะพี่สมถุย ไว้เจอกันใหม่นะ ไม่ ทำอะไรเลยโอเค ไม่ทำไมไม่มีเบรกเลยอ่ะ ไม่ตกใจเลยเหรอคะ
ไม่ครับ ที่พาวอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ
พาวได้ยังไงอีใช้อยู่ อันนี้ค่ะพี่แชท เหงาไหมคะ
เหงาไหมล่ะครับไม่เหงาเลยครับ
ใช่ โอ้เหงาเหรอไปซีแล้วพาไปจกปูน
ไม่ได้ครับตอนนี้ยังไปไม่ได้ฮะ ตอนนี้ยังไปไม่ได้ครับ
ทำไมคะ
มันยังไปไม่ได้ฮะ
ทำไมถึงไปไม่ได้
ผมต้องเอาของไปเก็บก่อนครับ
โอ้งั้นไปแล้วค่ะไปเลย
ไอ้ยา
ไปเลยไปเลย ช่วยๆไปเลย มีพี่เลี้ยงคนใหม่แล้ว ช่วยๆอายุเท่าไหร่แล้วเนาะ
750ครับ
เมื่อกี้752ไม่ใช่เหรอ
50ครับ
52
50ครับ
52
ผมไม่ได้บอก52ผมบอก50
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ตู้มันไปทางนี้เหรอ
ไปทางนี้ครับ
อันนี้ค่ะพี่แชท อันนี้ค่ะ
อ้าวทางตันใครมาสร้างปูนไว้ตรงนี้ตอนไหนวะเนี่ย โทษทีครับมันรถผมมัน oversteer นิดหน่อย
มา ก็ผูกคนไหมเนี่ย
น่าจะดอกยางหมดแน่ๆเลยอะต้องไปเปลี่ยนซะหน่อยแล้ว
โอ้ไปแวะที่ช่างไหม
อะไรนะฮะ
ไปที่ช่างไหม
ยังครับมันขับได้อยู่ฮะ ยังพอขับได้ครับถูๆไถๆไปก่อนผมไม่ค่อยมีตังค์อะ
รักพี่แชทนะคะ บ๊ายบาย